สวัสดีครับ ผมเด็กชายภควัฒน์ วรรธนวหะเลขที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมทศวรรษ บุตรเนียร เลขที่ห้า
ไม่เข้าไม่เข้ากล้องกันเลย
สวัสดีครับ ผมณัฐชนน รัตนะเศรษฐีครับ เลขที่สิบครับผม
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Photoshop โดยเริ่มจากการทำ Header นะครับ อ่าก่อนอื่นเปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็สร้างไฟล์โดยการกดที่ไฟล์ New นะครับ แล้วตั้งชื่อว่า Header นะความกว้างสัก หนึ่งพัน คูณสองร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่าจะเอาเก้าร้อยก็ได้นะครับ มากดโอเคอย่างแรกเราก็ใส่พื้นหลังของเรา โดยพื้นหลังใส่นะครับ ลากมา แล้วก็ <laughs> ลากเข้าไปนะครับ อ่า อ่า ซึ่งมันใหญ่เกินไปเนี่ย เราก็ทำการย่อขนาดโดยการกด คอนโทรล T แล้วล็อกอัตราส่วนไว้ เอาสัก ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า กำลังดี กำลัง <coughs> กำลังดีเลยนะครับ เอาตรงไหนดี เอา เอา ค่ะ เอาขึ้นมาหน่อยนะครับ ประมาณ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็ใส่ตัวหนังสือ โดยการกดตัว T แล้วก็คลิกตรงที่เราจะพิมพ์ Top ไฟว์ Sport เอา ทำห้ากิจทำเรื่อง ห้ากีฬา ยอดนิยมนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ นะครับ แล้วก็ ปรับปรับขนาด ตัวให้มันหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ ให้ มันชิด ชิดกัน กดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ดับเบิลคลิกที่ layer ครับเพื่อ ใส่เอฟเฟกต์ให้มัน นี่แล้วก็ ใส่ ตามใจเราเลยนะครับ ทำเงาครับ อ๋อ แล้วก็เปลี่ยนสี ที่เราชอบ อ๋อ สี อ๋อ อ๋อ อืม แล้วก็ใส่เงาให้รูปหน่อยนะครับ อ๋อ อ๋อใส่เงาตรงนี้ เงานะครับ เยอะไปนะครับ อ่า ต่อไปก็ เปลี่ยนสีเลขห้าให้มัน สวยหน่อยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เลขห้าก็เปลี่ยนแล้ว ต่อไปแล้วก็ทำการ รวม เอา layer มารวมกันนะครับ แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ให้มัน ดู เป็น อ่า นี่อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เลือกตามใจชอบแล้วก็ กดโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ header ของเว็บเรา นะครับ อาจจะต้องแตกเพิ่มอีก ก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ทำการ ไฟล์ save as นะครับ save เป็น ไฟล์ JPEG นะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่โฟลเดอร์ image ใน โฟลเดอร์ที่เรา สร้างไว้ตอนแรกนะครับ
โอเคครับ ผมจะมาพูดถึงการทำ Flash กันนะครับ การทำ Flash นี้ครับ คือเป็นโปรแกรมที่สร้างเกี่ยวกับภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันรวมไปถึงการทำหนังแอนิเมชันเลยนะครับ ซึ่งผมจะมาสอนการทำคร่าวๆของโปรแกรมนี้ให้ดูนะครับหนึ่งคือการมาเรามาถึงหน้านี้ก่อนนะครับ ผมจะพูดถึงก่อนว่านี่คือหน้าเฟรม หน้าเฟรม หน้าเฟรมที่เป็นหน้าแรกของเรานะครับ นี่คือหน้าต่างที่เราจะใช้ทำแอนิเมชัน ด้านบนคือ layer layer คือหน้าแผ่นต่างๆครับ ด้านล่างคือ property ก็คือคุณสมบัติทั่วไป โอเค เราจะมาปรับขนาดในการทำ รูปภาพ เอ้ย ไม่ใช่ การทำ intro ครั้งนี้นะครับ ผมจะทำ intro ใส่ใส่ index ของเว็บเพจผม โอเคครับหนึ่งเลือกดูที่ property ด้านล่างนะครับ กดตรงไหนก็ได้ของหน้าจอ มันจะขึ้น property ด้านล่าง จากนั้น size กดคำว่า size จากนั้นก็เลือกเป็น เก้าร้อย พิกเซลคูณเก้าร้อย พิกเซลนะครับ เลือกขนาดไหนก็ได้ครับ ผมจะเอาขนาด เก้าร้อยคูณเก้าร้อย พิกเซล โอเคครับ ทีนี้มันจะเห็นไม่เต็ม เก้าร้อย นะครับ ผมจะปรับ ตรงนี้นะครับ ตรง workspace นะครับ เห็นคำว่า workspace จะเห็นเปอร์เซ็นต์อยู่ ผมจะปรับให้เหลือ สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ผมก็จะเห็นโดยรวมนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลย layer นี้คือหน้าหน้าหนึ่ง ผมจะตั้งชื่อ layer นี้ว่า background โอเคครับ นี่คือ layer background จากนั้นผมจะ เออ background เนี่ยครับ เราสามารถจะทำเป็นรูปก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นสี standard ก็ได้นะครับ ผมจะทำเป็นรูปให้ดูนะครับ คือกดไฟล์ เราจะกด Open เพื่อนำรูปมาไม่ได้นะครับ อ่าดู อ่า มันจะไม่มีโฟลเดอร์พวก บี เอ็ม พี JPEG หรือ GIF มาให้เรานะครับ เราต้องกดไฟล์ import กดคำว่า import นะครับ แล้ว import to stage เราถึงจะเลือกโฟลเดอร์ เราถึงจะเลือกไฟล์รูปออกมาได้นะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราใส่รูปเอาไว้ เซฟรูปเอาไว้นะครับ โอเค ผมจะรูป background มาก่อน นี่คือรูป background ของผมนะครับ ผมจะมาปรับขนาด การปรับขนาดดูที่แท็บเมนูข้างๆนะครับ มี cursor แล้วก็เป็นรูปคล้ายๆตาราง grid นะครับ แล้วก็จะใช้ไอ้ตัวนี้ในการปรับขนาดนะครับ เราก็จะย่อส่วนไป อ่า ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ฟืบ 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 การทำอะไรผิดพลาดไปอย่างนี้นะครับ แบบการกะผิด พิมพ์ผิด หรือใส่ตัวอักษร ใส่เอฟเฟกต์อะไรผิดอะไรอย่างนี้นะครับ